เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่แฟนๆ วีดกันหนักมากสำหรับนางเอกสาว แอฟทักษอร กับนักแสดงหนุ่มรุ่นน้องนนกุลชานนท์ถึงแม้ว่าตอนนี้ทั้งคู่จะยังไม่ใช้สถานะว่าแฟนแต่ก็รู้ว่าเป็นคนสำคัญแน่นอน และมักจะมีโมเมนต์หวานๆของทั้งคู่ออกมาให้แฟนๆ ได้ฟินกันอยู่เรื่อยๆ ล่าสุดนนกุลได้ควงคู่แอฟถ่ายแบบขึ้นปกนิตยสารแพรวด้วยกันเป็นครั้งแรก เพื่อต้อนรับเทศกาลแห่งความรัก ซึ่งสวยหล่อเหมาะสมกันสุดๆ เชื่อว่าแฟนๆ อยากจับจองนิตยสารเล่มนี้มาไว้ครอบครองแน่นอน เอาเป็นว่าใครที่อยากได้ก็สามารถพรีออเดอร์ได้แล้ว ตั้งแต่วันนี้ถึง 28 มกราคม 67 แถมยังการันตีอีกว่าแฟชั่นเซ็ตนี้ของ นนกุลแอฟ หวานละมุนมาก พร้อมการสัมภาษณ์คู่กันครั้งแรกในนิตยสารแพรว ปกประจำเดือนกุมภาพันธ์ 67 ซึ่งแอฟทักษอรก็เผยว่าเป็นการโปรโมทละครค่ะ ซึ่งวาเลนไทน์อาจจะมีอีก เพราะว่าละครจะออนแอร์ไปจนถึงช่วงวาเลนไทน์ซึ่งคอนเซปต์ก็ตามซีรีส์เลย และล่าสุดก็เกิดดราม่าจนได้สำหรับคลิปบรรยากาศการถ่ายนิตยสารของคู่หวานป้ายแดง แอฟทักษอร และนนกุล ซึ่งในคลิปนี้ แอฟ มาในเสื้อสายเดี่ยว เหมือนจะผ่านไปได้ด้วยดี แต่ดันโดนชาวเน็ตติงซะงั้น โดยมีคนมาคอมเมนต์ว่า ยอมแต่งโป๊แล้วหรอ งานนี้แฟนคลับไม่รอช้า รีบออกมาคอมเมนต์เดือด ถามกลับทันที อาทิเช่น แบบนี้เขาไม่เรียกโป๊ค่ะคุณยาย เขาเรียกเซ็กซี่นิดๆ แต่โดยรวมแล้วสวยและดูแพงเหมือนเดิมค่ะ เอาอะไรมาโป๊ครับผมผู้ชายแท้ๆ กล้าพูดเลยว่าไม่เรียกว่าโป๊แอฟอยู่เฉยๆก็โดนด่า แล้วป้าป้ายายายใส่คอกระเช้าเห็นร่องอกนี่เรียกว่าโป๊เปล่า